นะครับใช้กระสุนลูกซองเนี่ยครับลูก70 เม็ดเนี่ยนะครับ2ลำกล้องก็140 เม็ดนะครับ แม่นย่องเข้ามาจะได้ครึมครึมอยู่ตรงนั้นแหละไม่ผิดกฎ เราจะได้นอนหลับสบายนะครับ เราจะได้นอนหลับสบายนะครับไปถึงเราก็ย่องไปวางนะครับแม่นค่อยๆคลานมาก็ครึมเข้าไปนะให้หัวเละไปเลยนะฮะผมว่าต้องออกคำสั่งเด็ดขาดเลยครับว่านับแต่นี้ต่อไปถ้ามีทหารเขมร แอบลุกล้ำเข้ามาในเขตรั้วลวดหนามที่เรายึดครองอยู่เป็นผืนแผ่นดินไทย ให้ยิงได้เลย เพราะมันแอบมาวางกับระเบิด ใช้อย่างเงี้ยถูกต้องตามหลักนะครับถูกต้องตามหลักนะครับมันเข้ามาพร้อมอาวุธแอบมาวางระเบิดเนี่ยก็กดเลยนะครับ ถ้ากลัวพวกมันจะ โหมใส่เราใหญ่ก็ใช้ปืนเก็บเสียงเอาครับ นะครับใช้ปืนเก็บเสียงกดฟืดฟืดฟืดเข้าไปนะครับ เอาให้อยู่ของทหารมีอาวุธยุทธภัณฑ์เยอะอยู่แล้วนี่นะครับ ลูกน้องก็ไม่ต้องไปลาดตระเวนครับไปซุ่มโป่งเอาใช้ซุ่มโป่งเอานะครับเดี๋ยวแม่งก็มานะครับไอ้พวกเคียเนี่ย เดี๋ยวก็มาเส้นทางนั้น แต่ถ้าเป็นผมผมวางกับสะดุดเลยนะครับ ไม่นั้นก็วางเคโมแม่นเลยแต่วางเคโมเดี๋ยวมันผิดกฎ เดี๋ยวผิดกฎอีกนะครับก็วางจั่นห้าววางจั่นห้าวแบบ ในพรานนะครับวางจั่นห้าวแต่ใช้กระสุนปืนลูกซองเอาใช้กระสุนปืนลูกซองดัดแปลงเอานะครับท่านผู้บังคับบัญชาทหารครับก็ติดต่อผ่านมาได้นะครับ เดี๋ยวผมไปทำให้ ก็ได้นะครับ ผมใช้วัสดุที่มีขายตามท้องตลาดครับ เดี๋ยวทำให้ดัดแปลงทำเป็นตัวอย่างให้อันแล้วท่านก็ไปทำนะครับ แล้วก็ไปวางนะครับใช้กระสุนลูกซองเนี่ยครับลูก70 เม็ดเนี่ยนะครับ2ลำกล้องก็140 เม็ดนะครับ แม่นย่องเข้ามาจะได้ครึมครึมอยู่ตรงนั้นแหละไม่ผิดกฎ สากลด้วยไม่ใช่ใช้กับระเบิดไม่ใช่ใช้เคโมนะครับ ผมก็ไปสอนน้องๆที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับให้วางเข้าไว้ในการป้องกันฐานนะครับ เราจะได้นอนหลับสบายนะครับ เราจะได้นอนหลับสบายนะครับไปถึงเราก็ย่องไปวางนะครับแม่นค่อยๆคลานมาก็ครึมเข้าไปนะให้หัวเละไปเลยนะฮะ